สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เจอกันเช่นเคยครับ ใช้เรื่อยเปื่อยนะครับผม ก็วันนี้ก็มีสินค้ามาส่งนะครับ ก็เป็น เบ็ดตกปลาพร้อมรอกนะครับผม ที่ผมได้สั่ง จาก ลาซาด้า นะครับ ราคาก็ทั้งหมดนี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับ หกเก้าเก้าเนาะตีไปเจ็ดร้อย วันนี้เขาก็จะมาแกะสินค้ากันดูนะครับ อันนี้ก็ มีการแจ้งเตือนนะครับผมว่า กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดพัสดุนะครับ ก็เพื่อ เพื่อว่าถ้าพัสดุเสียหายเนี่ยครับ เขาสามารถเอาไปเคลม เอาของใหม่มาได้นะครับผม ก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ของเขานะครับเนาะ เขาก็ต้อง ทำตามกฎ ที่เปิ้นบอกไว้ เดี๋ยวมาเรามาดูหลอกกันก่อนครับ เดี๋ยวมีดกรีดนะครับผม ตอนที่ซื้อเนี่ยเขาบอกว่ามีของแถมตัวนะครับ แถมสายเบ็ดแถมอาหารปลาอย่างตัวนะครับ โอ้มาแล้วครับของแถม อันนี้เป็นกิฟต์นะครับผม หากสินค้ามีปัญหาทักแชท รอร้านตอบก่อนรีวิวเคลมสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ สายเบ็ดครับสายเบ็ดแถมมาตัวนะครับ หนึ่งม้วนนะครับ แล้วก็ตกปลานะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นรอกนะครับอาชิโน่ ยู ดี สี่พันนะครับเบอร์สี่พันนะครับ ลูกปืนสี่บวกหนึ่งก็ห้าตลับนะครับผม มาแกะดูกันครับว่าจะสวยงามกว่า โอ้ใช้ได้เลยครับ งามครับ ตรงปกตรงปกสวยครับพี่น้อง โอ้โหนะเดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ ลองเช็คเช็คเบรกนะฮะ ที่เสียงนะครับ โอเคนะครับผม จะได้นะครับ อ๋อคลิกเสียงเบรกก็ เสียงดังดีฮะเสียงใสเลยเสียงใสนะครับโอเคครับ อันนี้ผ่านนะครับผม ต่อไปเรามาดูคันเบ็ดครับ คันเบ็ดนะครับผม แปดฟุตนะครับ ที่สั่งซื้อมานะครับความยาวแปดฟุตนะครับ โอ้โห มาพร้อมสองนะครับผม มาพร้อมสองอย่างดีครับใส่กันกระแทกมานะครับหัวท้ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ดูว่าจะตรงปกก่อนนะครับเพราะที่ผมสั่งไปเป็นด้ามไม้กอกนะครับ โอ้โห โอ้โห โอเคอยู่นะครับ สวยงามอยู่นะครับผม ตรงปกนะครับ เวทน้ำหนัก ตรงรุ่นนะครับผมตรงรุ่นอยู่ เดี๋ยวลองต่อท่อนนะครับ โอเคครับสวยงามครับผม ถือว่า หานะครับ ราคานี่ก็ ใช้ได้ครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผม เดี๋ยวขาดหนึ่งอย่างครับ เขาบอกว่าจะแถมอาหารป่าให้ตัว โอ้โห มานะครับ อาหารป่าพร้อมตกนะครับผม หนึ่งถุงนะครับ ก็สรุปแล้วก็คลิปนี้ก็โอเคครับ การสั่งซื้อของในวันนี้ก็แบบมีความผิดพลาดอย่างเกิดขึ้นนะครับผม เจอข้างหน้าครับว่าจะมีสินค้าอย่างมา รีวิวมานำเสนอครับผม เจอกันข้างหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ